บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุขคือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอมานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์ สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของมานาประจำวันนะครับ สร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพันธกิจมานาประจำวันและผมสันทัศน์รับหน้าที่ดำเนินรายการ มานาประจำวันนี้พบกันประจำวันที่ ยี่สิบสาม เดือนตุลาคม ในหัวข้อเรื่อง พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงสถิตอยู่ และพระวจนะขององค์พระผู้เป็นเจ้าที่จะนำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรม ยอห์นบทที่ สิบสี่ ข้อ สิบหก และข้อ ยี่สิบสาม ถึงข้อ ยี่สิบเจ็ด นะครับ พระธรรมยอห์นบทที่ สิบสี่ ข้อ สิบหก และข้อ ยี่สิบสาม ถึงข้อ ยี่สิบเจ็ด ก็ได้ปรากฏเรื่องราวและเนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า เราจะทูลขอพระบิดา และพระองค์จะประทานผู้ช่วยอีกผู้หนึ่งให้แก่ท่าน เพื่อจะได้อยู่กับท่านตลอดไป พระองค์ตรัสตอบเขาว่าถ้าผู้ใดรักเราผู้นั้นจะประพฤติตามคำของเรา และพระบิดาจะทรงรักเขา และพระบิดากับเรา จะมาหาเขา และจะอยู่กับเขา ผู้ที่ไม่รักเรา ก็ไม่ประพฤติตามคำของเรา และคำซึ่งท่านได้ยินนี้ไม่ใช่คำของเรา แต่เป็นพระวจนะของพระบิดาผู้ทรงใช้เรามา เราได้กล่าวคำเหล่านี้แก่ท่านทั้งหลาย เมื่อเรายังอยู่กับท่าน แต่องค์ผู้ช่วยคือพระวิญญาณบริสุทธิ์ซึ่งพระบิดาจะทรงใช้มาในนามของเรานั้น จะทรงสอนท่านทั้งหลายทุกสิ่ง และจะให้ท่านระลึกถึงทุกสิ่งที่เราได้กล่าวไว้แก่ท่านแล้ว เรามอบสันติสุขไว้ให้แก่ท่านทั้งหลาย สันติสุขของเรา ซึ่งให้แก่ท่านนั้น เราให้ท่านไม่เหมือนโลกให้ อย่าให้ใจของท่านวิตก และอย่ากลัวเลย คุณผู้ฟังครับ พระเยซูตรัสถึงพระวิญญาณบริสุทธิ์ว่าเป็นองค์ผู้ช่วย นะครับฉบับแปลอื่นๆ ใช้คำว่าผู้ปลอบประโลมใจหรือองค์ที่ปรึกษา นะครับพระเยซูคริสต์ทรงบอกสาวกของพระองค์ว่า พระวิญญาณจะทรงสอนพวกท่านทั้งหลายทุกสิ่ง และเตือนให้พวกเขาระลึกถึงทุกสิ่งที่พระองค์ตรัสและสอนไว้ องค์พระวิญญาณคือการประทับอยู่ของพระเจ้าและจะอยู่กับเราตลอดไปนะครับ ในวันเพนเทคอสต์ คือวันที่ห้าสิบหลังจากการฟื้นคืนพระชนม์ของพระเยซูคริสต์ พระเจ้าทรงส่งพระวิญญาณบริสุทธิ์มายังผู้เชื่อในพระเยซูทุกคนในปัจจุบันนี้เราทุกคนได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์เมื่อเราต้อนรับพระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ช่วยให้รอด เราสามารถไว้วางใจในสิ่งที่พระวิญญาณแห่งความจริง ตรัสในจิตใจและความคิดของเรานะครับ พระวิญญาณประทานของประทานฝ่ายวิญญาณแก่ผู้เชื่อเพื่อรับใช้พระเยซูและช่วยให้เราเติบโตเป็นเหมือนพระองค์มากยิ่งขึ้น คุณผู้ฟังครับ พระวิญญาณยังทรงทำให้ผู้ที่ไม่เชื่อได้รู้สำนึก ในความบาปและในเรื่องความจำเป็นที่พวกเขาต้องได้รับความรอด คุณผู้ฟังครับ ขณะที่กำลังตรวจสอบความเรียบร้อยก่อนออกเดินทางของเที่ยวบินจากเมืองชาร์ลอตต์รัฐนอร์ทแคโรไลนาไปยังนิวยอร์กซิตี้พนักงานต้อนรับบนเครื่องบินสังเกตเห็นผู้โดยสารคนหนึ่งกระวนกระวายแล้วก็มีความกังวลเกี่ยวกับการบินอย่างเห็นได้ชัดเลยทีเดียว เขาจึงนั่งลงตรงทางเดิน จับมือเธอไว้แล้วก็อธิบายแต่ละขั้นตอนในการบินและให้ความมั่นใจว่าเธอจะปลอดภัยเขากล่าวว่าเมื่อคุณได้ขึ้นมาบนเครื่องบินแล้วเรื่องของคุณต้องมาก่อนและถ้าคุณรู้สึกไม่ดีไม่สบายใจผมอยากจะอยู่ที่นั่นแล้วบอกว่าเกิดอะไรขึ้นครับให้ผมช่วยอะไรไหม คุณผู้ฟังครับ การแสดงออกถึงความห่วงใยของเขานั้นทำให้เห็นภาพในสิ่งที่พระเยซูตรัสว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ จะทรงทำเพื่อผู้เชื่อในพระองค์นะครับ การสิ้นพระชนม์และการฟื้นคืนพระชนม์ และการเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ของพระคริสต์ เป็นสิ่งจำเป็นและก็ส่งผลต่อการช่วยผู้คนให้พ้นจากบาป แต่ก็สร้างความสับสนทางอารมณ์ และความโศกเศร้าอย่างสุดซึ้งในใจของเหล่าสาวกด้วยเช่นกันนะครับ ดังนั้นพระองค์จึงทรงให้ความมั่นใจว่าพวกเขาจะไม่ถูกทิ้งให้ทำภารกิจของพระองค์ในโลกนี้ตามลำพังแต่พระองค์จะทรงส่งพระวิญญาณบริสุทธิ์มาอยู่กับพวกเขาเป็นผู้ช่วยพวกเขาเพื่อจะได้อยู่กับพวกเขาตลอดไป พระวิญญาณจะทรงเป็นพยานถึงพระเยซูและเตือนพวกเขาถึงทุกสิ่งที่พระคริสต์ทรงกระทำและตรัส พวกเขาจะได้รับการหนุนใจจากพระองค์ในช่วงเวลาที่ยากลำบาก คุณผู้ฟังครับ ในชีวิตนี้เราทุกคนรวมถึงผู้เชื่อในพระคริสต์จะต้องเผชิญกับความสับสนทางอารมณ์ทั้งความกังวลความกลัวและก็ความโศกเศร้า แต่พระองค์ทรงสัญญาว่าขณะที่พระองค์ไม่ได้อยู่กับเราพระวิญญาณบริสุทธิ์จะทรงสถิตอยู่เพื่อปลอบโยนและเสริมกำลังเรา และสำหรับในช่วงเวลานี้ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านลองใช้เวลาคิด แล้วก็ใคร่ครวญดูว่า อะไรคือความหนักใจในชีวิตของคุณ และ คุณจะแสวงหาการทรงสถิตของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ที่นำการปลอบโยนมาได้อย่างไร และมาถึงในช่วงเวลาที่เราจะสงบใจร่วมกันอธิษฐานนะครับ ข้าแต่องค์พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์เจ้าค่ะ ขอบคุณพระองค์สำหรับการปลอบโยน และคำปรึกษาที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงโปรดประทาน และรวมถึงการเสริมกำลังให้ข้าพระองค์สามารถผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้ จึงอธิษฐานกราบทูลต่อพระองค์ทั้งสิ้นนี้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้นะครับถ้าคุณผู้ฟังท่านใดมีความประสงค์และต้องการติดต่อมายังสำนักงานของเราผ่านช่องทางดังนี้จดหมายหรือไปรษณียบัตรจาหน้าซองส่งถึงพันธกิจมานาประจำวันตู้ปนสามห้าปนฝหัวหมากกรุงเทพหนึ่งศูนย์สองสี่สาม ผ่านทางเว็บไซต์นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทย โอ ดี บี ดอท โอ อาร์ จี และผ่านทางโทรศัพท์ติดต่อได้ที่หมายเลขศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง แปด ห้า หนึ่ง หก หก เจ็ด และทั้งหมดนี้คือมานาประจำวันหมดเวลาสำหรับวันนี้นะครับกลับมาพบกันได้ใหม่ในครั้งต่อไปขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังและขอพระเจ้าทรงอวยพระพรทุกท่านสวัสดีครับ
ทรงเรียกเขาว่าบุตรที่รัก และทรงชำระล้างบาปมากมาย ให้ข้าได้เข้าพบพระพักตร์ ชิดใกล้ โอบกอดข้าด้วยอ้อมแขนอุ่นใจ แม้คนทั้งโลกหันหลังไป แต่พระองค์ทรงเดินเข้ามาทำให้ชีวิตมีคุณค่า แม้ไม่มีใครที่เข้าใจ แต่พระองค์มองที่ข้างใน และทำให้ข้าได้รู้ว่า ข้าเป็นแก้วตาดวงใจ และข้าพ้นค่าเป็นไทย พระองค์สร้างข้าขึ้ นใหม่ ด้วยรักไม่มีเงื่อนไข ข้าจึงขอมอบชีวิต ติดตามด้วยใจซื่อตรง ถวายทุกสิ่งที่มี ถวายหมดทั้งชีวิต อยู่เพื่อสรรเสริญพระองค์ ทรงเรียกข้าว่าบุตรที่รัก และทรงชำระล้างบาปมากมาย ให้ข้าได้เข้าพบพระพักตร์ชิดใกล้ โอบกอดข้าด้วยอ้อมแขนอุ่นใจ แม้คนทั้งโลกหันหลังไป แต่พระองค์ทรงเดินเข้ามา ทำให้ชีวิตมีคุณค่า แม้ไม่มีใครที่เข้าใจ แต่พระองค์มองที่ข้างใน และทำให้ข้าได้รู้ว่า ข้าเป็นแก้วตาดวงใจ และข้าพ้นทางเป็นไทย พระองค์สร้างข้าขึ้นใหม่ ด้วยรักไม่มีเงื่อนไข ข้าจึงขอมอบชีวิต ติดตามด้วยใจซื่อตรง ถวายทุกสิ่งที่มี ถวายหมดทั้งชีวิต อยู่เพื่อสรรเสริญพระองค์ ส่งไฟที่น้องดวงใจ เติมความหวังขึ้นใหม่ เยียวยารักษาใจ ไม่เคยทอดทิ้งไป ทรงเฝ้ามองทุกเวลา ไม่เคยละสายตา ในความรักข้าได้พบได้รู้ว่า ส่งไฟที่น้องดวงใจ เติมความหวังขึ้นใหม่ เยียวยารักษาใจ ไม่เคยทอดทิ้งไป ทรงเฝ้ามองทุกเวลา ไม่เคยละสายตา ในความรักข้าได้พบได้รู้ว่า ข้าเป็นแก้วตาดวงใจ และข้าพ้นท่าเป็นไทย พระองค์สร้างข้าขึ้นใหม่ ด้วยรักไม่มีเงื่อนไข ข้าจึงขอมอบชีวิต ติดตามด้วยใจซื่อตรง ถวายทุกสิ่งที่มี ถวายหมดทั้งชีวิต อยู่เพื่อสรรเสริญพระองค์